สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะมาทำบุญแล้วก็จะมากราบขอพรหลวงปู่ทองมี สุจิตโต แห่งวัดแดงหม้อแห่งนี้ ท่านเป็นพระที่อายุยืนนะครับ 90 น่าจะ 93 ถึง 94 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบหลวงปู่ที่กุฏิพร้อมกันด้านในนะครับ ครับ ออกพรรษาพุ้นล่ะจั่งสิมานำเอา
เอาสาธุมาเอา
ครับ โอ้ย มื้อนี้โอกาสดีมาก ทำบุญกับหลวงปู่ครับผม สาธุ
คิดว่าอยู่ ไปซื้อยาไอ้ศรีสะเกษ สั่งยาเขาไว้ ยาสมุนไพร
อ๋อ ผมว่าสิมาเยี่ยมหลวงปู่แต่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าคายากงานก็เลยบ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนี้ว่าง
นี่ก็ยาก ยากเข้า นี่เฮ็ดบักหลอด อันนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ มันก็สิเฮ็ดแล้วแหละ ซุมหนึ่งผู้เต็มอยู่ มันบ่ทันได้ยัด ยัดอยู่ซุมื้อล่ะ แต่ว่าเพิ่นละออกพรรษาแล้วจักสิได้ผู้ใดก็ได้ว่านี่ อ๋อ ปิดแล้ว ปิดรายการหมด
อ๋อ ครับ ใบลานปู่เอามาอ่านบ่ครับ หรือว่าจั่งใดครับ
เทศน์ตัวหลังเทศน์ให้ออกฟัง
โอ้
ยามมื้อแลงเทศน์
โอ้ เทศน์อ่านตาม โอ้ หลวงปู่อ่าน
ปฐมสมโพธิ
โอ้
ประวัติของพระพุทธเจ้าเฮา
โอ้ นี่บ่ครับ
เออ
โอ้ แม่ออกหลายว่ายังมื้อแลง
มีอยู่ 20 30
ป๊าด โอ้ ปู่ก็เทศน์ อ่านเทศน์ตามนี้ให้แม่ออกฟัง
เทศน์ นั่นล่ะ เออ
โอ้ เขาเอิ้นว่าอักษรธรรมอีสานแม่นบ่นี่
มันเป็นพระตัวลาว
ตัวลาว ตัวธรรม โอ้ โอ้ โอ้โห สายตายังดีนะ ก็ยังจางได้นะครับหลวงปู่
อ่านได้อยู่
โอ้ย
ใส่แว่นซอยเอา
โอ้ แสดงว่าคนมาวัดหลายเนาะ แม่ออกเนาะ
แม่ออกหลายอยู่ จำศีลก็ 40 50 อยู่ โอ้ มื้ออื่น
มื้ออื่นวันพระบ่
ผู้ชายก็ 15 แม่นเหรอ
อ๋อ บ้านผมตั้งแต่เบิดคาวพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่มีเลย คนผู้เฒ่าไปนอนวัดตะกี้ นอนวันศีลวันพระ
มื้ออื่นนี่เขาจะก็มาเต็มเหรอ
โอ้
ผู้หญิงก็ 30 40
อ๋อ
แล้วก็มันก็บ่คือแต่เก่า แต่เก่า 70 80 มันก็เหี่ยไปนำ เอานำ
แม่น
เหี่ยน่ะละหลาย
แม่นครับ
คนก็เฒ่าแล้วมาก็มาบ่ได้
โอ้
เขาวัดเขาว่านี่
ครับ ครับ โอ้ ปู่อ่านได้แสดงว่าปู่ก็สายตายัง
ก็เขียนได้ก็อ่านได้ที่ละครับ
โอ้
เขียนได้อ่านบ่ได้มันก็บ่เป็นคนนักปราชญ์เท่านั้นเลย
แม่นบ่ครับ โอ้ ครับ <laughs> ผมก็สิรบกวนเวลาปู่ส่ำนี้นะเดี๋ยวสิ้นเดือนสิมายามใหม่อีกอยู่
บ่ เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ้นเดือนสิมีธุระพามาทางนี้ เดี๋ยวสิมาไหว้ปู่อีกรอบนึงอยู่
เอารับพรเอา
ฮะ ครับ บวช
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
แล้วมันสิไปฮอดไสล่ะท้าวเอ้ย มันปีนี้พ้นออกพรรษาแล้วก็ ปีนี้ก็ 94 แล้ว
อ๋อ ครับ
ตอนนี้แต่เราปล่อยวางแล้ว
ครับ
ป่านนี้แล้วจะไปหัวซามันเถาะ
ครับ ครับ
ข่อยบ่เกี่ยวแล้ว
ครับ
ปล่อยวาง มันสิเป็นจังได๋ก็คุ้มค่าแล้ว
ครับ ครับ ปู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรลูกหลานนี่นี่ล่ะเนาะ
มันสิอยู่ทำ
ครับ ได้ครับ ครับผม ครับ
เออ มันค่อยมันเงี่ยงแล้ว
ครับ
แต่ว่าสติก็ยังดีอยู่
ครับ สติดี
บ่ลืมดอก หูก็ดี
ครับ
ตาก็ดีข้างเดียว ข้างหนึ่งบ่ดี
ตามวัยเนาะครับเนาะ
ตามวัย
ครับ ครับ
ย่างกะเทซ้ายเทขวา
บ่เป็นหยังดอกครับ มีแนวสามขาเฮาอยู่
ไปบิณฑบาตขี่รถดีแล้ว
โอ้ นั่นแหละครับ ขับรถได้ก็สุดยอดแล้วล่ะครับ <laughs> 94
แล้วว่าเดี๋ยวออกเพิ่นเอาทุกข์ใจมาซั่นเนาะว่า
ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละนะครับ ปู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ
จักสิส่ำใดล่ะเฒ่าเอ้ย อยู่ไปจังซี่ล่ะ แต่จิตใจมันปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางแล้ว
ครับ
มันสิมาจังได๋ก็ซ่าง แล้วก็บ่เป็นทุกข์
ครับ โอเค
ฉันข้าวกะฉันมื้อเดียวคือเก่า
อ๋อ ฉันคาบเดียว
เออ คาบเดียว ยามมื้อเช้าฉันสองคำ พอสองสามคำพอได้กินยา
ครับ
ก่อนยา ท้อง ผมบ่ได้เกี่ยวเลย ผมเลยครับ
มาแล้วก็สิว่าคือเก่าได้บาดถ่ายรูปได้บาดเนี่ย
ที่เท่าไหร่เลย
ไม่ ผมมาใกล้ๆ เนี่ย เออ ใกล้ๆ ภาพพวกนั้น
เออ เออ ค่อยไปค่อยมา เออ
ว่าเราผมมาใกล้ๆ เลย เดี๋ยวสิ้นเดือนสิมาเยี่ยมปู่ใหม่นะครับ
ว่างก็มาเฒ่า
ครับ ครับ มีธุระหยัง
โทรมาก่อนเด้อ
ครับ ครับ เคยขอเบอร์ไว้อยู่
เออ ครับ 065
ครับ ครับ
3350 ฮะ 50314 นั่นล่ะ
ครับ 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 ผมเซฟเบอร์ไว้อยู่
เบอร์เก่านั่นล่ะ
แว่นตาอะไรของผมนี่
แล้วเชื่อก็ปิดได้เท่าโทรศัพท์กัน
ครับ
เฮ็ดอาการเฮ็ดงาน เขียนหนังเวลานี่ เขียนอันนี้ก็ปิดเลย
แม่น
บ่ให้รบกวนสมาธิ
ครับ
แล้วท่านบ่ได้
ยามไปกิจนิมนต์ก็ปิดไว้เนาะ
ปิด บางทีเขาโทรมา เป็นหยังบัดเข้ามาหาอย่างที่เหรอ คือบ่รับโทรศัพท์ ปิดไว้บ่
แม่นครับ
ผมปิดไว้
สวดมนต์อยู่เสียงดัง กินมันเสียสมาธิเนาะ
เสียสวดมนต์
อันไหนของผมเนี่ย อันนี้ของปู่เหรอ
เออ
โอ้ อันนี้ของผม
มันก็ใส่
โอ้ คุยนานมากนะครับ หลวงปู่ท่านเป็นพระที่มีเมตตามากนะครับ หากใครมีโอกาสได้มากราบได้มาทำบุญก็อยากจะขอเชิญชวนได้ที่วัดบ้านแดงหม้อแห่งนี้นะครับ มาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นพระผู้เฒ่า ท่านแจ้งว่าถ้าพ้นพรรษานี้ท่านจะอายุ 94 ปีนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอให้ได้รับบุญร่วมกันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ